เอาละค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแก้มในเกม videogame The Game นะคะ เป็นเกมของค่าย newgrounds ค่ะ หลายคนก็รู้จักกันดีเนาะเกมนี้เป็นเกมบนเว็บค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกันเนาะโอเคเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วไม่ชอบเนื้อเรื่องที่แบบว่ายืดยื้อมากอะแบบว่าชอบแบบจบไวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวลองเล่นกันดูแล้วกันเนาะ โอ้โหอะไรเนี่ยขึ้นมาก็มีคำเตือนเลย อะไรเนี่ย เขาบอกว่าเกมนี้มันอาจจะส่งผลต่อคนที่เป็นโรคลมชัก ไม่แน่ใจนะว่าแปลถูกหรือเปล่า ประมาณเนี้ยแหละเนาะ
You, enemies, gun!
โห มีปืนคู่ใจด้วย
Kill this guy, kill that guy, fuck him!
เอายิง ยิง
Coin!
เก็บตังค์เก็บตังค์อัปเกรด
Upgrade! Explore!
ไป
Quest!
เอาเดี๋ยวทำไมฉากเปลี่ยน อะไรเนี่ยมันโอ้ยมันไวไปหมดเลยทำไมแล้วทำไมไฟไหม้มันคือ อะไร
I used to be an adventurer like you.
อะไรวะโอ้โห
Hey, you, do my quest now, K-Vax bot!
โอ้ยมา quest now อะไรแล้ว
More coins! Guns, guns! More guns!
อัปเกรดอะไรวะเอ้ยเดี๋ยว
More enemies! Kill everyone! He's dead! He just died!
ทำไมได้ตังค์ quest ยังไม่ได้ทำเลย
Coins, coins, coins! Get rich! Upgrade, upgrade, upgrade!
อัปเกรด อัปเกรดอะไรวะ
More all this fucking shit!
เดี๋ยวอะไรตัวอะไร
Even more enemies! Shoot everything!
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันไวไปไหมนี่
Fuck it all up! You're so fucking OP!
มันเกิดไวมากเดี๋ยว
Explosion! Explosion! Chest!
ยิงเละเทะเลยเก็บ
Weapon! Big ass boss battle!
ตังค์ บอสมาแล้ว โอ้โหอะไรวะอยู่ดีๆก็
Beast bot! Hit the fucking Fuck it all up!
บอส เดี๋ยวตามไม่ทันแล้ว
He's dead!
อ่ะแล้วไงต่อจอสั่นแล้วก็มีนมร่วงลงมา แล้วก็ทำกดอะไรไม่ได้เต็มจอแล้ว
Game over.
<laughs> Game over <laughs> ค่ะก็โอเคจบก็จบ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอาแบบไม่รู้เนื้อหาอะไรเลยอ่ะ ก็หายใจยังถึง3 ทีหรือยังนี่ โอเคก็จบกันไปแล้วแล้วกันนะคะ ก็ ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อด้วยแหละ โอเคไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ